ทองม้วนสายไหมชวา
อันนี้เป็นทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนไส้ทะลักค่ะ
สายไหมชวา อ่า
ข้างในจะเป็นครีมมะพร้าวนะคะอันนี้ก็จะมีสองแบบค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
มี texture ถ้าชอบแบบกรอบก็จะเป็นแบบกรอบสายไหมค่ะ แบบสดก็จะเป็นไส้ครีมมะพร้าวอ่อนไส้ทะลัก
อ๋อค่ะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะทำใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ กัดเข้าไปปุ๊บไส้ทะลักปั๊บ
ไส้ขนมนะคะไม่ใช่ไส้คน
นี่
ทองม้วนของเราจะมี texture ที่กรอบด้านนอกเป็นทองม้วนกรอบ แล้วก็ด้านในเป็นทองม้วนสดนะคะ ตัวไส้จะให้ความหวานจากสายไหมค่ะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ของเราเป็นศูนย์ฝึกมีชีวิตนะคะ เป็นสถานเรียนรู้ฝึกอาชีพค่ะ
อยู่ที่
อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีเปิดสอนไหมคะ
เปิดสอนค่ะเป็นเซ็ตค่ะ สี่ตัวยี่ สี่ตัวยี่สิบห้าบาทค่ะ
โอ้นี่นี่นี่ดูดู
มะพร้าว
มะพร้าวน่ากินมากเลยอ่ะ มีแบบกรอบแบบนิ่มหรือเปล่าคะ
แบบกรอบแบบนิ่มใช่ค่ะ
เออต้องต้องกินอีกอัน เรากินไปแล้วอันนึงอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่แบบ
อันนี้อันนี้จะเป็นแบบนิ่มนะคะจะเป็นค่ะใช่
แบบ พอกัดกัดมาแล้วเขาเรียกว่าไส้ทะลัก
ใช่ค่ะ
ใช่
มีไส้อยู่ข้างใน ไส้ครีมมะพร้าว
ไส้ครีมมะพร้าว
ไส้กะทิ
อ๋อครีมมะพร้าวนี่ทำยังไงคะ
ค่ะ
อันนี้ตีกับแป้งข้าวโพดนะคะ รสชาติของเราจะเป็นกะทิสดแล้วก็เป็นออกเค็มๆเพราะว่าตัวตัวของเขาจะหวานอยู่แล้ว พอใส่ไส้ไปก็จะเหมือนเป็นเหมือนหน้าตะโก้
อ๋อ
ของเรานะคะเป็นกลุ่มศูนย์ฝึกมีชีวิตนะคะ จากอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
กรอบ
อันนี้จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ด้านในก็จะเป็นโรไอเดี๋ยวจะเราจะใส่
แรกๆก็จะอันเล็กหลังๆก็จะอัน
สายไหม
ปกติขายยังไงคะอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นคู่นะคะ เราจับเป็นคู่เลย
คู่ละเท่าไหร่คะ
ทำใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ คู่ละยี่สิบค่ะ
อ่ะอุ้ยกรอบนอกนุ่มในนะคะ มีสายไหมด้วย เป็นแบบของอยุธยาเลยเนาะ
อยุธยา
อยุธยาขึ้นชื่อ นี่แบบแบบอันนี้แบบไส้ทะลัก
ใช่ค่ะค่ะอร่อยนะคะ
นี่นะคะ อร่อย
ใช่